เรียกได้ว่าเป็นคู่หวานอีกคู่หนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างแต้วณฐพรกับหวานใจไฮโซหนุ่มปนัย โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแต้วณฐพรได้ทำคนโสดอิจฉากันเป็นแถวเมื่อเจ้าตัวได้โชว์ภาพหวานคู่กับแฟนหนุ่มปนัยที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งทาง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นหวานๆฆ่าคนโสดว่าเราชอบตัวเราเวลาที่อยู่กับเธอนะ หวานกันไม่เกรงใจคนโสดเลยหวานกันขนาดนี้แฟนคลับต้องเตรียมตัวรอรับข่าวดีเร็วๆนี้ได้เลยนะคะเพราะดูแล้วน่าจะพร้อมแต่งทั้งคู่แล้ว ซึ่งหลังจากที่ลงภาพไปนะคะก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กับโมเมนต์คลั่งรักของสาวแต้วกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีหมอว้างหมอดูคนสนิทของสาวแต้วก็มาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิตาเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ lucky in game และ lucky in love จริงๆนะคะสำหรับสาวแต้วทางช่องของเราก็รอลุ้นข่าวดีอยู่นะคะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ